CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ CinemaCafe ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าหมู สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
สวัสดีวันเด็ก
เออใช่ใช่วันนี้วันเด็ก อ่าเผอิญวันเด็กปีนี้ตรงกับวันเกิดลูกชายดิฉันพอดีเลย
<laughs> เออ โอ้โห
อ่าเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปฉลองใหญ่
อืมอืมอืม
แต่เผอิญวันเด็กนี่ฉันมีงานต้องไปทำ
อ่า
<laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ขอให้ว่าเด็กๆทุกคนแฮปปี้
อ่า
นะแล้วก็จะเติบโตมาอยู่ในสังคมที่ดี เอ๊ะ
เออ
ยังไง
ใช่ใช่ใช่
นะ เด็กก็คืออะไรนะ อนาคตของชาติเนาะ
คืออนาคตเออ
แต่วันนี้หนังที่จะมารีวิว เป็นหนังที่ไม่ควรให้เด็กดู <laughs> ไม่ได้เลือกเลยดิฉัน
เออ
ลืมคิดไปว่าเป็นวันเด็กนะ
เออ
ก็ไม่เป็นไร แล้วก็เป็นหนัง หนังที่เราไม่เปิดให้เด็กไงนะเพราะว่าตอนแรกก็ดู
เออ
เอ๊ะ ชื่อมัน มันจะไปเกี่ยวกับอะไรนะ ก็ลองกดกดไปพอดีใบปะหน้าหนังเนี่ยเขาเป็นคุณจอร์จคลูนี่
อ่าเลือกดูเพราะพระเอกนี่เองคุณจอร์จ
นะ พระเอกก็นิดนึงหนังก็ค่อนข้างเก่าแล้วเนาะ ปี สองพันสิบ นี่มันปีเดียวกับที่ลูกชายดิฉันเกิดเลย
อืม
โอ๊ยจังหวะ
ไอ้ ยะ
เออ นะ ชื่อว่า The American
สองพันสิบ
นะ
นี่สองศูนย์สองห้าจ้ะ
ใช่
อ่า
นะ เพราะฉะนั้นก็เป็นหนังใช่ก็ว่าทำไมพี่จอร์จคลูนี่ของเราดูล้อหล่อ <laughs> ยังดูหน้าตึงอยู่
สิบห้าปี หน้าตึง
นะ ก็ ก็เป็นหนังแบบอาจจะเก่านิดนึงเนาะ ย้อนความพอดี
อ่า
มันเขามาฉายใน Netflix อ่ะ ก็กดดูไปนะคะ
อ่า
เป็นภาพยนตร์แอคชั่นนะ
อ่า
เอ่อ ในเรื่องเนี่ย เอ่อ อ๋อมีชื่อภาษาไทย เอาชื่อภาษาไทยนิดนึงเนาะ
ว่า
ล่าเด็ดหัวมือสังหารหนีสุดโลก โอ้โห ยาวอะไรอย่างนั้นนะ ทั้งเรื่องเนี่ยก็จะมีนักแสดงอยู่ท่านเดียวแหละ
คือคุณจอร์จ
ก็คือคุณจอชนะ ในบทเนี่ยรับ รับบทเป็นเขาเรียกอะไร เป็นมือปืนนะ มือนักล่า
อ่า
มือล่านะ
เออ
ชื่อคุณแจ็ค
เออ เออ
นะ แต่ว่าก็เปิดฉากมาเหมือนกับว่าคุณแจ็คเนี่ย ไปปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายที่สวีเดนนะ
อืม
ผิดพลาด
อืม
เกิดมีการแบบตามล่าหา ตามจะมาเก็บคุณแจ็คเนี่ยนะ
อืมอืม
คุณแจ็คก็เลยต้องหนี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 มาอยู่ที่ประเทศอิตาลี
อืม อืม
โอ้โห นี่สตูดิโอของเราเนี่ย เสียงแบบแซ่บมากนะ มีซาว
สิงสาราสัตว์
ซาวประกอบนะ
นกน้อยเจ้ยแจ้ว
คุณแจ็คก็บอกว่า เออ เราจะอำลาแล้วล่ะ เพราะเราก็แบบ ทำงานอันเนี้ยมานานประกอบกับก็อยู่ตัวคนเดียวเนาะเนื่องจากเวลาเราเป็นมือปืนเนาะส่วนใหญ่
อ่า อ่า
<laughs> มือปืนก็มักจะโดดเดี่ยว
อ่า
ไม่ค่อยมีครอบครัวเพราะว่าเขาจะต้องแบบย้ายไปย้ายมาอย่างจะต้องเดินทางไปอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้
เออเออ อ่า เออ
ตามแต่ที่จะได้รับมอบหมาย
อืมอืมอืม
นะแล้วในเรื่องเวลาเป็นมือปืนพวกนี้ก็จะต้องมีเจ้านายที่ต้องโทรศัพท์มา <laughs> ว่ามันเป็นยังไงนะก็อย่างว่าเนาะ
เออสอง ส่วนมากมือปืนของไทยนี่มันจะใส่ซองมาแล้วก็มีรูปเหยื่อว่าไปจัดการคนนี้ฉันดูจากหนังหลายเรื่อง
เออ อ๋อ อันนี้ยุค ยุคโบราณหรือเปล่ายุคโบราณสมัย
เรื่องมือปืนสรพงษ์
โอ้โห สมัยนี้ก็ต้องส่งมาทางไลน์แล้วล่ะ ไม่ได้อีกเดี๋ยวเป็นหลักฐานนะไม่รู้ส่งกันทางไหนนะสมัยนี้นะแต่ว่าสมัยของ
เออ เออ
พี่แจ็คเนี่ยเขาก็คือโทรมาว่าเออจะเนี่ยมีงานอ่ะภารกิจที่จะต้องทำแล้วในเรื่องเนี่ยที่บอกว่าที่บอกว่าเด็กไม่ควรดูเพราะว่า เอ่ออะวิชาชีพหนึ่งหรือความเชี่ยวชาญหนึ่งของคุณแจ็คเนี่ยก็คือการประกอบปืน แต่ถ้าสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
ศึกษาเรื่องปืนหรือว่า
อืม
ทำเอาเขาเรียกอะไรประกอบทำอาวุธอะไรเงี้ยอาจจะสนุกก็ได้นะคือจะรู้ว่าอุปกรณ์ที่เขาเอามาทำเนี่ยค่อยๆประกอบนะแต่ละด้ามแต่ละ
อ่าอ่า อ่า อืม
ไม้หรือท่อนอะไรแต่ละอันที่จะเอามาประกอบกันเนี่ยนะมันจะมีแบบต้องไปสั่งทำจะต้องเอารุ่นนี้จะต้องเก็บเสียง
อืม อืมอืมอืม
ยิงระยะไกลไกลกี่เมตรไกลแล้ว
อืมอืม
ขวางลมหรือตามลมคือมันมีเอางี้ดีกว่าเขามีศาสตร์ของเขา
เออมันน่าสนุกนะถ้าคนนั่นนะ เออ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 
แต่ถามว่าเราต้องเรียนรู้ไหมมันก็ไม่ควรอะเนาะ
อย่างเราก็ไม่จำเป็น
เออแต่เราก็คือไปดูให้รู้ว่าอ๋อมันมีเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้คือมันก็จะต้องมีการแบบ
อ่า เออเออ อืมอืมอืม
ถามแล้วคนที่มาว่าจ้างเนี่ยก็เป็นผู้หญิงสวยคือดูแล้วก็เพลินๆเนาะแต่แบบเป็นผู้หญิงที่แบบรู้เรื่องปืนมันก็มีความเซ็กซี่ไปอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม อ่า
อ่ารู้เรื่องปืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วในฉากเนี่ยเป็นเหมือนกับเอ่อฉากที่ประเทศอิตาลี
เออ
ก็แต่ไม่ใช่เมืองใหญ่จะ มันไม่ได้มีชื่อเมืองนะมันก็จะมีแบบภูเขาแม่น้ำเมืองเล็กๆอะไรเงี้ยก็
อื ม อืมอืม
มีความสวยงามถามว่าดูแล้วอยากไปเที่ยวไหมแน่นอน
อืม อืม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 
หนังทุกเรื่องก็จะมีความเป็นซอฟต์พาวเวอร์
อ่า
แบบนี้อยู่เนาะไปตามรอยหนังอะไรเงี้ยนะแล้วก็เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยฉากจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยก็คือฉากที่พี่จอร์จของเราเนี่ยได้รับโทรศัพท์
ใช่ อ่า อ่าอ่า อืม
ให้ประกอบปืนนะพี่จอร์จเอ่อพี่จอร์จของเราหรือคุณแจ็คเนี่ยก็จะค่อยๆไปหาอุปกรณ์นะไปติดต่อคนนั้นไปเอาท่อเหล็กจากตรงนี้นะแล้วก็ค่อยๆประกอบร่างขึ้นมา
อืม อืม อืม
เป็นเป็นอุปกรณ์ปืนที่เอาไว้สำหรับไปสังหารใครสักคนหนึ่ง
เออ
แค่นั้นเองนะแล้วก็แต่ในระหว่างที่พี่จอร์จกำลัง ประกอบปืนนั้นเนี่ยก็ไปรู้จักกับบาทหลวง
อืม
คือมันเหมือนกับหนังเขาก็ตั้งใจให้ว่าตัวเองเป็นคนบาปเนาะ
อ่าใช่สิ
อ่าให้ไปเจอกับบาทหลวงผู้ซึ่ง
อ่า อืมเป็นนักบุญ
ไร เออเนี่ยก็จะเพราะฉะนั้นก็จะมีการแบบ
เป็นนักบุญ คอนทราสต์กันหน่อย
อ่าปะปะทะเรื่องปรัชญาชีวิตอ่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
อะไรใช่ป่ะอ่าพระเจ้าพระเออพระเจ้า
เออเออดีชั่วบุญบาป อ่า
การให้ชีวิตการมอบชีวิตการใช้ชีวิตการ
อ่า เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยมันในบทมันก็
น่าดูดีนะ
อ่ามันก็จะมีอะไรแบบนี้ซ่อนๆอยู่แต่ว่าหนังมันจะค่อนข้างช้านะถ้าคุณผู้ฟังแบบ
เออเออเออ เหรอ
ไม่ไม่ไม่แบบชอบแบบเร็วๆหรือว่า
นี่หนังแบบไปช้าๆเนิบๆอ้าวผิดคาดฉันนึกว่าหนังแอคชั่นโฉงฉางอะเนี่ย
ไปช้าๆใช่แล้วไม่ แล้วไม่ใช่ คือมันไม่ใช่หนังแอคชั่นที่แบบ
เหรอ
ที่แบบหูไล่ล่าเห็นพี่จอร์จขี่มอเตอร์ไซค์ยิงปุ๊บปังปุ๊บปังไม่ใช่แบบนั้น
คิดคิดว่าอย่างนั้นจริงๆนะน่ะ
ไม่ใช่
เหรอเอา
ยังไม่ถึงขนาดนั้นมั้งจริงๆจะว่าเป็นหนังแอคชั่นก็ไม่แอคชั่นดราม่าแล้วกัน
เหรอ เออ
นิดหน่อย
เออเออ
นะแล้วก็ในบทเนี่ยคือเนื่องจากเขาเป็นเมืองเล็กๆก็จะมีบาทหลวงใช่ไหมแล้วก็มี
เออ
คุณแจ็คหรือคุณจอร์จเนี่ยก็ไปติดพันสาวท่านหนึ่ง
เออ เออ
ในในเมืองนะแต่สาวท่านนี้ก็ประกอบอาชีพต้องห้าม
เออ เป็นอ่ะ
ก็เป็นโสเภณีเป็นเขาเรียกอะไรหญิง
อ่า หญิงบริการ
หญิงบริการ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นแบบเป็นหญิงบริการที่ยังมีความสดใสมี
อืม
แบบมองโลกอยากไปใช้ชีวิต อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบใช่ป่ะ
อืมอารมณ์แบบ Pretty Woman ไหม
อะไรประมาณนั้นแต่เด็กกว่าในเรื่อง
อ๋อ
Pretty Woman ยังดูมีความ
อ่า
มีความ
สาวเต็มตัวแล้ว
เออแต่อันนี้เหมือนยังมีความแบบว่ายังอยากท่องโลกอยากไปเรียนอยากเรียนรู้ชีวิตอะไรเงี้ย
อืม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 
อ่ะแล้วก็เออเนี่ยก็มีมีบทสนทนาที่เกิดขึ้นก็เริ่มมีความผูกพัน
อืม อ
ถูกไหมืเริ่มอ่ะรู้สนิทกับบาทหลวงบาทหลวงชวนไปกินข้าวที่บ้านนะ
ม อืม อืม
ไปรู้จักกับผู้หญิงคนนี้เริ่มมีการเดทนั้นโน้นนี้แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องปฏิบัติภารกิจ
อืม
แต่ว่าไปเที่ยวไปบอกคนในเมืองว่าเป็นช่างภาพ
อืม
<laughs> ถ่ายภาพแต่แต่ไม่เคยเห็นถือกล้องนะในเรื่องอะ
เดี๋ยวนะหนังเรื่องนี้ อ๋อเหรอ
ไม่เห็นมีกล้องเออก็เลยก็เลยแบบก็เลยงงดิเออนะแล้วก็แบบอะไรนะเมื่อกี้ป้าจะถามว่า
ตลก เออ ไม่หนังเรื่องนี้ชื่อหนังเรื่องอเมริกาใช่ไหม
ชื่อ The American ก็คือ
ดีอเมริกันแล้วมันมันอิตาลีอะไร
ก็เพราะว่าเขาเป็นอเมริกันคนคนเดียวหมายถึงเป็นอเมริกันที่อยู่ในเมืองแล้วเวลาเดินไปไหนมาไหนคนเขาจะเรียก
อ๋อ อ๋อ
the
อเมริกัน
the American คนนั้นน่ะ
อ๋อโอเค
อ่า
get แล้ว get แล้ว
ประมาณนั้นประมาณนั้นอ่าก็ตอนแรกก็งงเหมือนกันแต่ว่าอ่าก็จะเรียก
get แล้วอ๋อ เออ อ๋อ
เพราะว่าในเรื่องมันคือที่อิตาลีใช่ป่ะแล้วเขาก็จะพูดภาษาอิตาเลียนกันแต่ว่าอ่าบางคนก็พูดภาษาอังกฤษได้ใช่ป่ะอย่างน้องน้องผู้หญิงคนนี้หรืออย่างบาทหลวงเนี่ยก็พูดได้ใช่แล้วก็จะอยู่ในเมืองเล็กๆนะที่มันเป็นเหมือน
อืม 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 อืม
cobble มันเป็นแบบแบบทางลงเขาขึ้นเขาอ่ะในเมืองอ่ะ
เออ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 
เมืองมันก็เหมือนเมืองที่เราเห็นในรูปรูปในโปสการ์ดอ่ะ
เออสวยสวยเออ
ที่เป็นเมืองอยู่ริมเขาเออสวยๆเมืองเล็กๆน่าอยู่อย่างเงี้ย
เออเออเออ
อ่ะ <laughs> เป็นหนังวันเด็กที่เราไม่ให้เด็กดู <laughs> ใช่ไหม
ให้เด็กเขาออกไปเที่ยวคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่บ้าน
อ่า ถ้าเราอยากจะดูหนังที่แบบดูคุณจอร์จคลูนี่พระเอกในดวงใจนะแล้วก็ท่ามาดนิ่มๆของแกในการแบบประกอบปืน
อ่า อ่า
แต่ฉากนั้นก็เออเออมันก็แบบมันก็มีความแบบ
อ่า เออ
ศาสตร์ของมันอะนะหมายถึงว่าเออต้องมีการต่ออันนี้หัวอันนี้เข้าอันนี้ออกคือถ้าเป็นเราเราก็คงยืนดูอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่อง
เออเออ อ่า อ่า เออเออเออ
งง นะก็จะมีแต่ความรู้เลย
ดูเป็นงานศิลปะเหมือนกันนะ
ก็เออ
จริงๆฉัน
แต่ถ้าเราพูดอย่างนี้เราจะถูก ทัวร์ลงไหมอ่ะเราไม่ได้สนับสนุนนะหมายถึงว่าเรา
ไม่เราไม่ พี่มองว่าสมมุติเรื่องการ
อ่า
คิดถึงกีฬายิงปืน
อ่า
เออฉันน่ะคิดอันนั้นเลยนะ
โอลิมปิกก็มีนะกีฬายิงปืนใช่ไหมล่ะ
เออก็ใช่ไงแล้วเท่เลยอ่ะพวกนี้กีฬาเออเอาไว้ป้องกันตัวอะไรอย่างนั้นนะอืม
เอออ่า ก็ก็ก็ได้แหละหรือว่าหรือว่าบนโลกนี้มันไม่ควรมีปืนเลยมันก็พูดยากเนาะ
เขาก็เอาค้อนทุบกันไง <laughs> เอาหินทุบกัน
ตาย
กระบอง
ตายทรมานด้วยเจ็บ ฝากไว้แล้วกันสำหรับหนังแอคชั่นดราม่านะ The American นะเดี๋ยวเราพักสักครู่วันนี้ป้ามีหนัง
หนังทำเด็ก
ต้อนรับวันเด็กอ่ะ
หนังทำเด็ก
เดี๋ยว เหมาะมากเลยวันนี้อ่ะเราพักสักครู่ค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
มาค่ะป้า
เออ
ป้าชวนไปดูหนังเด็กหนังวันเด็ก
ของฉันนี่นี่เลย
หนังวันเด็ก
หนังทำเด็ก นี่คุณอย่าอย่าหนังเรื่องนี้แบบว่าไม่ใช่แบบว่าเรท
อ่า
สิบแปดอะไรบวกไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเกี่ยวในเชิงวิทยาศาสตร์นะแล้วก็เรื่องนี้คือเรื่องจริงเขาใช้คำว่า
อืม
biograph bio biograph
biographical ใช่ป่ะ
เอ่อ biographical drama อ่ากำกับโดยคุณเบนเทเลอร์หนังเรื่อง
อ่าอ่า
Joy
อืม
ยินดีหนังอังกฤษนะ
อืม อืม
ที่บอกว่าหนังทำเด็กคือมันว่าด้วยเรื่องของกระบวนการสร้างเด็กหลอดแก้ว
อืม
ครั้งแรกของโลกด้วยคือพูดถึงปัจจุบันนี้เราก็ เทคโนโลยีในการการการสร้างเด็กเนี่ยนะมันไปไกลมากจนถึงขั้นโคลนนิ่งด้วยซ้ำไปคือคือต่อไปอาจจะโคลนนิ่งแล้วใช่ใช่ใช่
ไปไกลมากแล้วนะอืม อืม อืม ใช่อาจจะไม่ต้องมีพ่อแม่แล้ว อ่าอืม
แต่ว่าเราย้อนกลับมาดูว่าในยุคแรกเนี่ยโอ้โห กว่าเขาจะต่อสู้ในการสร้างเด็กหลอดแก้วขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันขนาดไหนเนาะ
อืม
เอ่อ เริ่มเปิดฉากมาคือเรื่องเนี้ยมันมันเริ่มต้นจากเอ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อดรโรเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดนะ
อืม
ซึ่งเขาเป็นนักชีววิทยานะเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วทำเขาทำการทดลองเขาต้องการแบบหาผู้ช่วยทำการทดลองเอ่อนี่แหละเด็กหลอดแก้วเขาใช้คำว่า
อืม
In vitro fertilization น่ะแปลว่าการนำไข่มาผสมกับสเปิร์ม
อ่า ไออไอ วี เอฟ อ่าอ่า
เอ่อ ไอ วี เอฟ
ชื่อย่อชื่อย่อ
เอ่อ ไอ วี เอฟ เนี่ยนำไข่ผสมกับสเปิร์มในหลอดแก้ว เพราะนั้นมันคือการเหมือนผสมนอกร่างกายอ่ะ
อืม
เออนอกร่างกายมนุษย์อะเนาะ
อืม
ทีนี้ดรโรเบิร์ตเขาอยากจะได้ผู้ช่วย คือทำคนเดียวมันมันไม่ไหว
อืม
มันก็ต้องก็เลยรับสมัครก็ได้เอ่อน้องจีน
อืม
น้องจีนเนี่ยก็คือเป็นนางพยาบาลหน้าตาสดใสน่ารักเลย ขี่จักรยานมาแล้วก็มาสมัครงานกับโรเบิร์ตกับดรโรเบิร์ตก็
อืม
เริ่มเริ่มเริ่มเกือบจะเป็นทีมทีม สองแล้วนะ แต่เมื่อมีมีนักวิทยาศาสตร์ มีผู้ช่วยมือขวา ซึ่งซึ่งคนนี้ก็จะต้องมีความรู้ในเชิงของการพยาบาลการแพทย์ด้วยแต่ว่า
อืม
แล้วก็บริหารจัดการประสานงานต่างๆแล้ว จะต้องมีหมอสูด้วย สูตินรีเวชก็คือเอ่อคุณหมอแพทริก
อืมอืม อืม
นะที่รวมทีมกันได้แล้วสามคน
อืม
อ่าพอสามคนเนี่ย ก็แบบชัดเจนเลยโรเบิร์ตดรโรเบิร์ตก็ชัดเจนว่าเนี่ยฉันจะทำการทดลองอันนี้นะ เพราะฉะนั้นจีนก็จะต้องไปประสานงานเช่น พวก ผู้หญิง
อืม
ที่ต้องการจะมีลูกแต่มีลูกไม่ได้อ่าแต่มีลูกไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อ่า
เพราะนั้นจีนจะต้องดูแล take care จัดอุปกรณ์อะไรต่างๆในขณะที่คุณหมอแพทริกนี่ก็จะทำหน้าที่
อืม
เอา เอาไอ้ตัวอ่อนอะฝังกลับเข้าไปในแม่ทีทีนี้แต่ละคนเนี่ยอย่างเช่น
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่ละคนก็จะมีประเด็นจีนนี่จะจะมีประเด็นในเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของตัวเองอันนี้ไปดูเองเนาะ
อืม
โรเบิร์ตเนี่ยไอตัวต้นคิดเนี่ยเรียกว่าโดน โดนพวกเอ่อกลุ่มศาสนาน่ะต่อต้านกลุ่มพวกหัวโบราณนั่นแหละ
อืมอืม อืม
แล้วก็โดนกระโดนด่าว่าเป็นด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์
อ๋อที่เหมือนชุบชุบชีพมาทำให้คนอ่าอ่า
เอ่อชุบชีวิตคนขึ้นมา จากคนจากแบบว่าจาก
ที่เสียเสียชีวิตไปแล้ว
เออเอามาปฏิปต่อเป็นคนใช่ไหมแล้วก็เรียกว่าเนี่ยด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์
อ่า อืม
ปีหนึ่งเก้าหกแปดนะจริงๆมันเป็นยุคที่ก็มีความทันสมัยไม่ทันสมัยมันจะคิดกระบวนการทดลองอย่างนี้เหรอใช่ไหมมันเริ่มแบบว่าสร้างยานอวกาศกันแล้วอะ
อืม อืมอืมอืม อ่าใช่
แต่ก็ยังโดนต่อต้าน
อืม
จากกลุ่มทางเคร่งศาสนา
อืม
เออเรียกว่าโดนหนักเลย แล้วเจ้าเจ้า น้องจีนเนี่ยก็เลยแบบเหมือน จริงๆจีนกับคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเคร่งศาสนาก็ทุกอาทิตย์ก็จะไปโบสถ์ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอจีนมาเข้าร่วมกับโรเบิร์ตนี่ก็เลยโดนต่อต้านไปด้วย
อืม
อ่าก็งานเข้าเลยเรียกว่าแบบ คนที่เข้าไปโบสถ์ก็จะต่อต้านจีน แต่มันยังดีที่แบบว่ามันจะให้ ผ่อนนิดนึงก็คือบาทหลวงบอกว่าแต่ฉันไม่ได้ต่อต้านเธอศาสนาว่ากันไป
อ่า
นะอ่าแต่ส่วนคุณหมอแพทริกก็ยังมีกรณีอีก
อืม
คือ ทีมเนี้ยจะต้องไปทำการทดลองอีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งมันจะต้องขับรถไปสี่ชั่วโมงอ่ะเออไปกลับไปกลับอย่างเงี้ยทุกวันเลย
อืม อืม อืม
และโรงพยาบาลนี้ก็เป็นโรงพยาบาลที่แบบ เหมือนมันเก่าๆมันโทรมๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็พยายามเคลียร์ห้องจนเป็นห้องทดลองจนได้
อ่า อืม
แต่โรงพยาบาลเนี้ย
อืม
มันขึ้นชื่อเรื่องการทำแท้งด้วยโอ้โห
อืม
และเจ้าจีนน่ะมันมารู้ทีหลังจีนน่ะโดนต่อต้านเกี่ยวกับเรื่องว่าเออไปช่วยแพทริกด้วยเพราะแพทริก
อืม
เป็นเป็นคุณหมอที่ช่วยในเรื่องของการทำแท้ง
อืม
อ่าและทีนี้ ไอไอโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีคุณพยาบาลอยู่คนน่ะก็เป็นพยาบาลผิวดำเหมือนจีนก็ไปต่อว่าว่าเธอทำไมแบบไปช่วยเขาทำแท้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไอ้นั่นแบบขึ้นเลยบอกว่า ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะในเรื่องทำแท้งอ่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าอยากจะทำหรือผู้หญิงทุกคนอยากจะทำแต่เธอต้องเห็น
อืม
ความเจ็บปวดของการท้องที่มันไม่พร้อมอ่ะ
อืม
เพราะนั้นการทำแท้งมันคือทางออกที่ ที่ช่วยเหลือคุณแม่
ที่ดีที่อ่า
เออที่ช่วยเหลือผู้หญิงอ่ะคนนั้นนะให้เขาเขามีชีวิตยืนหยัดอยู่ได
อ่า อ่า ต่อต่อไป้อ่า
อะไรอย่างนั้นน่ะมันคือทางเลือก เออมันไม่ใช่ว่า
อืม
จะต้องทำอะไรไม่ให้ทำเพราะแบบแหมมัน
อืม
มันยังไงอ่ะมันสนุกหรือยังไงมันไม่ใช่มันเป็นเป็นการให้โอกาสมนุษย์เออนั่นน่ะเพราะนั้นเรื่องมันก็จะเล่นกับประเด็นพวกนี้ด้วยในขณะเดียวกันมันก็จะมีกระบวนการในเรื่องของค่อยๆขั้นทดลองทดลองนั้น
อืม อืม
งานทดลองเนาะมันก็กว่ามันจะสำเร็จนะเป็นสิบปีเริ่มต้นปี นะ ปีหกแปดมาสำเร็จปีเจ็ดแปด
อืม
หนึ่งก็
สิบปี
สิบปีพอดีเพราะนั้นมีช่วงแบบว่าล้มลุกคลุกคลานแล้วก็มีความเจ็บปวดเพราะว่ามันจะต้องมีทีมพวกผู้หญิงที่มาทดลองใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยมันจะมีอยู่คนหนึ่งก็คือ
อืม อืม
จีนก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมแบบว่ามีรอยฟกช้ำดำเขียวอะตลอดเวลาเลยอะแล้วผู้หญิง
อืม อืม
เธอไม่นึกสงสัยเลยว่าทำไมฉันมา มาเป็นเหมือนเป็นหนูทดลองอะไรอย่างเงี้ย
มา อืมอืม
ฉันไม่ได้ enjoy กับสามีหรอกนะ
อืม
ที่ถูกรอยช้ำคือสามีทุบตีแต่
อืม อืม
ฉันก็ยังอยากมีลูกอ่ะ
อืม
เออไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าเหมือน คือบางคนเขาก็อยากให้ครอบครัวสมบูรณ์ใช่ไหม
อืม
แต่ผู้หญิงบางคนก็รู้สึกว่า ฉันก็แค่อยากมีลูกเออแล้วก็อยู่กับฉันอะไรอย่างนั้นนะเพราะนั้น
อืม อืม
มันจะมีในหลายหลากหลายเหตุผลในการที่จะมีลูกออกมาสักหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะนั้นแล้วก็จีนเขาก็จะมีทีมทีมพวกกลุ่มทดลองอ่ะเป็นผู้หญิงประมาณสักเจ็ดแปดคนนะเขาเรียกกลุ่มกลุ่มแม่ไก่
อืม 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 อืมคุณแพ็กอ่ะ
เออเออแล้วก็น่ารักอ่ะแล้วก็พวกนี้เขาก็จะช่วยกันเอ่อดูแล
อืม
ปลอบโยนกันแล้วก็ให้กำลังใจกันในการกระบวนการทดลองเพราะว่า ครั้งเดียวมันไม่สำเร็จหรอกแล้วกว่ามันจะสำเร็จเนี่ยปีเจ็ดแปดเนี่ยก็จะได้
อืม
เป็นครอบครัวของบราวน์ตระกูลบราวน์นะ
อืม
ชื่อก็เลยชื่อน้องหลุยส์บราวน์เป็นเด็กผู้หญิงเป็นเด็กผู้หญิงคนแรก
อืม อืม เด็กนี่ก็คือเด็กไอ วี เอฟ คนแรก
ถูกต้องเกิดเนี่ยปีเจ็ดแปดเอ๊ะวันนั้นจดวันเกิดเขา
ก็อันรุ่นก็รุ่นรุ่นเดียวกับดิฉันเลยอ่ะ
ใช่ใช่เป็น
เจ็ดแปดเด็ก
เออชื่อหลุยส์บราวน์
กับดิฉันปีหนึ่ง
เออแล้วเขาก็บอกว่าเออ
อ่า
ชื่อกลางมันชื่ออะไรดีเอาชื่อจอยก็แล้วกันนี่คือที่
อันนี้เรื่องจริงอันนี้
เรื่องจริงเรื่องจริงและนี่เรื่องจริงดิ
อ่าไหนดูสิ อ่า
เป็นการกระบวนการทดลองจริงๆมีวันเดือนปีเกิดของน้องหลุยส์จอยบราวน์ด้วย
อืม อืม
นะซึ่ง มันจะมีการที่แบบว่า
อุ้ยอ้วน
เออ
ไปเปิดดู
เออแบบแบบแบบ
เกิดวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมอ่า
พ่อ เออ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 คุณพ่อคุณแม่ของหลุยส์เนี่ยน้องหลุยส์เนี่ยก็คือแบบมาแบบอยากฉันอยากมีลูกจังเลยฉันก็พยายามมาสิบปีแล้วไม่สำเร็จสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อ่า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 อืม อ่า อืม
คุณหมอแพทริกก็จะอธิบายว่าเออคุณแม่จะต้องเออทำอย่างนี้อย่างนี้นะส่วนคุณพ่อก็ต้องไปทำอย่างนี้นะเพื่อให้ได้น้ำเชื้อออกมาอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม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 
คือเราดู ดูสองคนสามีภรรยานี่แบบว่า เหมือนเข้าใจเหมือน คือผู้ชายจะบอกว่าเออผมทำไม่ไม่ค่อยเจ็บอะไรเท่าไหร่ในกระบวนการนี้แต่ผู้หญิงอะเจ็บ
อืมเจ็บกว่า
เจ็บกว่าเยอะเลยเพราะจริงๆแล้วคุณหมอแพทริกเนี่ยเป็นคนที่ทดลองในเรื่องของการส่องกล้องตรวจด้วยนะ
อ่า อืมอืม
คือไม่ต้องผ่าใหญ่มากอะไรอย่างนั้นนะเออคือ
อืม
ทุกกระบวนการในเรื่องของการ challenge เนี่ยการการทดลองอะไรใหม่ๆจะต้องถูกต่อต้านตลอดเวลานึกออกไหม
อืม แน่นอนอืม
ปัจจุบันนี้การการผสมเทียมนี่เป็นเรื่องปกติแล้วใช่ไหมหรือการผ่าตัดโดยการส่องกล้องนี่เรื่องจิ๊บจิ๊บเลยใช่ไหมโอ้โหแต่ตอนแพทริกทำครั้งแรกนี่โดนประณามหยามเหยียด
อืม อืมอืม อ๋อนี่ไงเป็นถือเป็นเด็กหลอดแก้วคนแรกของโลก
สุดขีดเลย คนแรกของโลกและสุดท้ายเนี่ยโรเบิร์ตได้
อ่า
Nobel Prize นะแต่มาได้ปี
อืมอืมอืม
สองพันสิบ นะ
อืมก็
คือยื้อมาตั้งหลายปีอะ
ก็คือเป็นเรื่องราวว่า
เรื่องจริง
ด้วยประวัติของ ไอ วี เอฟ นั่นแหละการทำ
แม่น ใช่ใช่
อ่า
แต่เขาไป
การทำให้ อืม
เรื่องนี้ไปโฟกัสที่จอยเพราะว่าเหมือน
อืม
เหมือนจอยก็คือเป็นตัวประสานงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็
อืม
มีประเด็นบางประเด็นด้วยไปดูเองก็แล้วกันแต่ว่าเรื่องนี้เราว่า
คน อืม
ดีนะมันมัน
ลงข่าวหน้าหนึ่งเพียบเลยน้อง
ใช่ใช่ใช่
น้องจอย
เออเออเออ
เออ
เรามองว่า
เออ
มันเป็นเรื่องของกระบวนการวิทยาศาสตร์การทดลองการท้าทายเหมือนกับท้าทายธรรมชาติท้าทายพระเจ้าไงพวกพวกทางเคร่งศาสนาถึงต่อต้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม อืมอืม แล้วเขาอืมเขาว่าอ่าใช่
เออแต่ปัจจุบันเนี่ยโอ้โห
อืม
มากมากเกินไปกว่านั้นอีกอะเนาะเออนั่นแหละแต่ว่ามนุษย์มันทำอย่างนี้เรื่อยๆอะเฮ้ยเรื่องนี้ดีจริงๆดีจริง
อืม อ่ะเออก็ดีนะเป็นเรื่องราว อ่าก็เป็นเรื่องราว เขาเรียกอะไรประวัติศาสตร์อ่ะส่วนหนึ่งของมัน
ๆเป็นประวัติ ของมนุษยชาติเลยนะ
มันเอ่อที่เราก็แบบ ก็ต้องรู้ไว้น่ะนะหมายถึงไม่ใช่ไม่ใช่รู้ไว้หมายถึงว่าเออก็มันก็เกิดขึ้นกับเราอ่ะเออ
อ่า ใช่ใช่ แน่นอนแน่นอนแน่นอนปัจจุบันนี่โหมันมีการทำเดี๋ยวนี้ใช้
พัฒนาเทคโนโลยีไปถึงไหนตอนไหนอะเนาะ
กิฟต์ใช่ไหมแล้วมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายอ่ะเออ
อ่า มีอีกเยอะเลยเออเสียตังค์กันไปเป็นแสนแสนล้านล้านบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้
เอออะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่แต่ก็ถือว่าอันนี้เป็นประวัติศาสตร์แล้วก็มีภาพจริงของ
อ่ะ น้องจอย
ของทั้งสามคนเลย
อ่าพ่อแม่ลูก
อ่า ไม่
หมายถึงหมอ
อ่า หมอเป็นทีมงานของจีนของโรเบิร์ตของแพทริกเนี่ย
อ่าอ่าใช่ อ่าอ่า
สามคนเนี่ยคือทีมหลักในการทำงานใช่ไหม
อ่าในการทำ
แล้วก็มีภาพของน่าจะของบราวน์ด้วย
อืม
ของของพ่อแม่ลูก
อืม
บราวน์ด้วย
อ่ะ
ดีฝากไว้
ฝากไว้ละกันวันเด็ก
วันทำเด็กอันนี้เรื่องทำเด็กเรื่องเรื่องทำเด็ก
<laughs>
<laughs> เด็กหลัดแก
เหล็กหลอดแก้วอ่ะ
้ว
หมดเวลาแล้วค่ะยังไงเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย